บุรุษผู้แกร่งกล้าจากนาดอน สู่นาครเมืองฟ้าสง่าศรี วิสัยทัศน์พัฒนาศรัทธามี พลิกชีวีโบยบินโกอินเตอร์ บุรุษผู้รู้หลักประจักษ์มั่น สื่อสัมพันธ์พิธีกรสะท้อนเสนอ ทางทีวีวิทยุ YouTube เจอ โซเชียลเวอร์เฟซบุ๊กรุกสื่อไลน์ณวันนี้คือผู้ที่พลิกบทบาท ความสามารถศิลปินบินเฉิดฉาย แต่งคำร้องทำนองร้องบรรยายสื่อความหมายเพลงลูกทุ่ง มุ่งอินเตอร์ณโอกาสนี้ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านพบกับเทพบุตรลูกทุ่งอินเตอร์คนใหม่ของเมืองไทยผู้มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลมีจิตใจมุ่งมั่นเพื่อส่งเสริมและพัฒนาวงการลูกทุ่งไทยสู่ระดับนานาชาติบัดนี้พร้อมแล้วที่จะนำเสนอผลงานเพลงลูกทุ่งคุณภาพยุคใหม่ให้กึกก้องเกรียงไกรไปทั่วสารทิศขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับเอกสิทธิ์เพชรอินเตอร์ เผ่าผู้ไทยศิวิไลมานานมีประวัติตำนานสืบสานยาวไกล เดิมอยู่แคว้น12จุไทย เดิมอยู่แคว้น12จุไทยตั้งอยู่ภายในของประเทศเวียดนาม ชาติพันธุ์ของเผ่าผู้ไทยที่กลุ่มกระจายในเขตแคว้นแดนคาม ตั้งถิ่นฐานบ้านเมืองงดงาม ตั้งถิ่นฐานบ้านเมืองงดงามรุ่งเรืองอารามอยู่ตอนเหนือ ของลาว เจ้าผู้ไทยได้เคลื่อนย้ายมวลชน เผ่าผู้ไทยได้เคลื่อนย้ายมวลชนก็ด้วยเหตุผลสงครามนานยาว ย้ายเข้าสู่สยามสามคราว ย้ายเข้าสู่สยามสามคราวอดีตเรื่องราวของชนเผ่าผู้ไทยอดีตเรื่องราวของชนเผ่าผู้ไทย อพยพมาครั้งแรกแยกกัน อพยพมาครั้งแรกแยกกันสู่แดนเขตขันธนบุรีสมัย ครั้งที่สองพี่น้องเผ่าผู้ไทย ครั้งที่สองพี่น้องเผ่าผู้ไทยรอหนึ่งจอมไทยให้เคลื่อนย้ายอีกที ครั้งที่สามตามบันทึกเล่าขาน ครั้งที่สามตามบันทึกเล่าขานต้องย้ายถิ่นฐานสู่สยามธานี รัชกาลที่สามพอดี รัชกาลที่สามพอดีผู้ไทยเฮานี้สามัคคีอยู่เมืองไทย เผ่าผู้ไทยอยู่เมืองไทยมานาน เผ่าผู้ไทยอยู่เมืองไทยมานานสืบสานตำนานกลายเป็นคนชาติไทย อยู่อีสานภาคกลางศรีวิไล อยู่อีสานภาคกลางศรีวิไล ชนเผ่าผู้ไทยสุขสบายใจดี เผ่าผู้ไทยอยู่กันหลายแดนดิน เผ่าผู้ไทยอยู่กันหลายแดนดินเชิดชูศาสตร์ศิลป์วัฒนประเพณี เผ่าผู้ไทยใจรู้รักสามัคคี เผ่าผู้ไทยใจรู้รักสามัคคีรักกันน้องพี่ชาติพันธุ์เผ่าผู้ไทยรักกันน้องพี่ชาติพันธุ์เผ่าผู้ไทย สาวไทยเนปาลีพหุสุนทรีโสพีงามเด่นสาวไทยเนปาลีพหุสุนทรีโสพีงามเด่นสวยแท้เนื้อเย็นงามดังจันทร์เพ็ญส่องฟ้าลมดินใครได้ยนยินใจไฟเทาวินสาวไทยเนปาลใจไฟเทาวินสาวไทยเนปาล พี่ได้ไปร่วมงานแสนสุขสำราญเทศกาลทัดชิน พี่ได้ไปร่วมงานแสนสุขสำราญเทศกาลทัดชินพบน้องอยู่พินแต่งตัวสุดฟินงามแท้นงครานพี่คนไกลบ้านจงโปรดสงสารเห็นใจคนจรจงโปรดสงสารเห็นใจคนจร พุทธชยันตีฉลองพิธีวิสาขบูชาพุทธชยันตีฉลองพิธีวิสาขบูชาน้อมจิตวันทาแด่พระสัมมาพุทธบวรขอเชิญงามงอนก้มกราบขอพรชีวิตมั่นคงก้มกราบขอพรชีวิตมั่นคง เทศกาลโฮลีซีซัน ได้ไปเที่ยวงานในวันสีพง ไล่สาดสีใส่น้องนวลอานง ไล่สาดสีใส่น้องนวลอานงตอนพี่งวยงงถูกสาดสีเหมือนกันตอนพี่งวยงงถูกสาดสีเหมือนกัน ฝุ่นสีนี่ล้างออกง่ายได้แต่ฝุ่นหัวใจฝังติดในนิรันดร์ ขอเธออย่าตัดสัมพันธ์ ขอเธออย่าตัดสัมพันธ์พี่นี้ยึดมั่นคำสัญญาตลอดกาลพี่นี้ยึดมั่นคำสัญญาตลอดกาล สาวไทยเนปาลีก็ฝากชีวิตที่เยาวมานสาวไทยเนปาลีก็ฝากชีวิตที่เยาว มานน้องไม่สงสารพี่จะสมสารปีนเขาหิมาลัยถ้าน้องเห็นใจพี่จะรีบไปสู่ขอการดาพี่จะรีบไปสู่ขอการดา สาวไทยเนปาลีพหุสุนทรีโสพีงามเด่นสาวไทยเนปาลีพหุสุนทรีโสพีงามเด่นสวยแท้เนื้อเย็นงามดังจันเป็นสองฟ้าลมดินใครได้ยนยินใจไฟทวินสาวไทยเนปาลใจไฟทวินสาวไทยเนปาล ขอบคุณมากครับสุขสดชื่นสมหวังมั่งคั่งร่ำรวยสวยหล่อโชคดีจงเป็นของท่านผู้ฟังท่านผู้ชมและแฟนเพลงทุกท่านครับขอบคุณมากครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับด้วยความปรารถนาดีจากเอกสิทธิ์เพชรอินเตอร์ครับขอบคุณมากครับ